สวัสดีครับ บ่าวบอยขอกับสวัสดีพี่ๆนาๆแม่ๆทุกคนครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอลด้วยครับผมมื้อนี้บ่าวบอยแล้วก็ มื้อนี้บ่าวบอยแล้วก็พี่สีครับพาเลาะพากันมาเลาะเบิงเห็ดครับผมน้องเมฆน้องไอ เพิ่นสีน้ำก้นมาครับมื้อนี้บ่รู้ว่าสิมีเห็ดพอได้ให้พี่น้องได้มาเก็บน้ำบอได้มาลุ้นน้ำบอเดี๋ยวจังไดไปติดตามกันอยู่ในดงนะครับผมพี่น้องครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ลูกหลานทางแฟนเพจ Facebook ด้วยครับผม บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานครับฝากพี่น้องซอยเบิงซอยเงี้ยงนี่ด้วยครับ หากพี่น้องจินชอบก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของลูกของหลานนะครับผมเดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันครับพี่น้องสวัสดีครับ
พี่น้องครับ บ่ได้ครับ บ่อยากเว้าครับผมพี่น้อง บ่าวบอยลืมขากล้องครับ อีกดอกหนึงครับ พี่น้องครับเบิ่งเห็ดครับเบิ่งเห็ด โอ้ย บ่โทษขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆด้วยครับ ลืมขากล้องครับผมพี่น้องเลยใส่มือหนึ่งท้ายเอาครับ ท้ายสากก็บ่ได้ครับพี่น้องสิป้อยครับ <laughs> ครับ อืมพี่น้อง สองดอก โอ้ยพี่น้อง เห็ดเห็ดเห็ด ครับผม มีญาติบาดคำพี่น้องเด้อครับกล่องมันใส่ไปใส่มาครับ บ่าวบอยใส่มือเอาครับผมใส่มือถือเอาครับ ครับ ครับดอกหนึงครับดอกตุ้มๆครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียว หรือหน้าเขียวครับดอกงามๆตุ้มๆครับ
เห็ดนาเขียว
มันครับผมพี่น้อง เจ้ามาได้เห็ดแบบหลายเลยครับ ดอกนึงครับ ดอกงามๆพี่น้อง เห็ดหน้าเขียวครับ ใส่ราคาเพิ่นพี่น้อง นี่ ดอกงามๆครับโอ้ยเห็ดเนี่ยพี่น้อง มันครับผมพี่น้องครับ ดอกงามๆครับ เห็ดเผึ่งครับพี่น้องครับ เผึ่งสองดอกครับ ดอกงามๆครับพี่น้องครับ พี่น้องเห็ดเผึ่งเขาใหญ่ครับผม เห็ดเผึ่งเขาดงครับ อุ้ยแข็งเป๊กเลยครับผมพี่น้อง อะไรก็พี่สี นะครับดอกงามๆครับปักใหญ่เลยครับผม เห็ดเผึ่งข้าวดง ดอกสวยๆครับ อู้พี่น้อง นี่จะดอกงามๆครับ เบิ่งเนี่ยอันนี้ครับผมพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อ กล้องอาจสิวีวับวีวับนี่นะครับผมคลิปนี้ครับ ครับผม พออีกแล้วครับ ปื๊ดดอกเห็ดผึ่งเขาดงครับผมพี่น้อง สมดอกไงดอกเมฆแท้ครับผมพี่น้อง เห็นสามดอกเหรอ ครับ มีดอกนึงครับผมพี่น้อง เห็ดอะไรเอ่ย <laughs> เอา
ไปนี่มันเน่าเลยนี่ป้าเห็ดไข่นี่โอ้ยเห็ดนี่ของเห็ดเขียว
ฮะ เห็ดเขียวพี่สีเจ้ากระเบื้องดอกนี่ละ มันก็งามอีหลีเนาะเบิ่งแน่พี่น้อง
งามอีก
ปอด ปืดปาดบ่าวบอยไปสุกมันอีกแล้วครับ
ดอกเดียวนึง
เห็ดผึ่งเขาดงครับผมพี่น้อง นี่สองดอก นั่นพี่สีละ
สีจะเป็นคือใบตอง
อ่ะ แบบงามเลยครับผมพี่น้อง
โอ้กันกับใบ
พุ่นน่ะบักงามหนึ่ง
เออ
นี่ละพุ่นน่ะอุ้ย
เอาบ่เห็น
เห็นผมเห็นกันยังผมยังว่าเอาแน่ดิ
เอาบ่เห็น
เห็นเห็น ผมก็ยังบอกพี่สีเอาแน่ผมยังว่า
โอ้ยเห็นเออ
พุ่นนะครับ มื่อนี้มากับพี่สีครับ มีขาลาว่าที่น้ำกรดมาจากที่มาบอกมาอุ้ยพี่สี
เอาอีหยังเลย
เอาละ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  เห็ดผึ่งเขาดงครับผมพี่น้อง
โอ้ยอุ้ย
อุ้ยละ
อุ้ย โอ้ย
อุ้ยละอุ้ยละอุ้ยละหุย
อุ้ยละ น้อยอยู่คือหลายหลุนแท้
อืม
อุ้ยนี่ดีดีนี่ดีดี
ฮะ
นี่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 
อู้คือดอกงามแท้จอมเจ้าไหม
เก็บบ่เก็บเลย
โอ้พุ่นนะครับ มึงพี่สีพอดอกนึงครับพี่น้องดอกงามครับ เห็ดเขียวครับพี่น้องครับ เห็ดเขียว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 โอ้พี่น้องครับเห็ดละโงกครับเห็ดละโงก ใครเห็ดละโงกครับ ของแท้ได้แน่นอน อันนี้เป็นเห็ดร่วมญาติครับผมพี่น้องครับ <laughs> เห็ดละโงกครับผม นี่ครับผม เมื่อกี้ได้ไข่หนึ่งแล้วอันนี้ก็เป็นตูมเพิ่นครับ ดอกตูมเพิ่นครับนี่ครับ ดอกงามๆครับผม โอ้เห็น โอ้พี่สีบ่เห็นครับนี่ครับ เห็ดเพิ่งเขาครับ ความสด เห็ด
อีหยัง
เห็ดน่ะเป็นแบบนั้น
คือหลิวอยู่ดีแท้ โอ้ย
<laughs>
โอ้ย ไปแล้วเหรอ
โอ้งามอยู่
ยังไม่ได้ไปวันไหนดอก
ครับ พี่สีครับ
จ้าสวัสดีจ้า
<laughs> หาเห็ดเครื่องปลาเหรอจังหวัดดี <laughs> ดอกหนึ่งครับแต่ใบไม้ครับพี่น้อง เห็ดไข่เขียวหน้าเขียวครับ สาเนี่ยกระยาปลากันเด้อครับผม ด่าได้คอมเมนต์ได้แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> โอ้ฟอน้ำพี่สีครับบ่ได้เอาขากล้องมา บอกว่า ไว้ไว้ซ้ำจรวดเด้อว่าสันละว่า ลืมจอยครับผมพี่น้อง อู้พี่น้องครับ มาแล้วมาแล้วหนึ่งดอก ครับผม ปาดเห็ดผึ่งเขาดอกนี่ปืด
เฮ็ดถึงเขาเท่
อุ้ย
ดง
อืม ดอกใหญ่ครับผมพี่น้อง ปืดเบิ่งเห็ดผึ่งเขาสองดอกนี้ครับ ดำปีปี แข็งจัดเทิดเลยครับผมพี่น้องนะครับ เห็นอีกแล้วครับพี่น้องอุ้ยสองดอกครับ สองดอก อืมพี่สีก็เห็นครับเป็น เอ้าลมปางงางบัดนี้ อุ้ย โอ้ยพี่สีคนไม่ได้กดกล้อง <laughs> โอ้ยเรามีแต่แนวครับพี่น้องมือนี้เป็นจังไดดอก นี่ครับอีกดอกนึงครับ จะเป็นอีหยังดอกมือนี้
ได้เลยเฮ็ดดอกงาม
อืมเห็ดดอกงามๆบ่ได้อันนี้ฟัง ครับ อีกหนึ่งดอกครับพี่น้องครับ เห็ดเขียวเห็ดเขียวครับผมพี่น้อง ครับ อู้เห็ดดอกนี้ครับ อู้เห็ดเพิ่งเขาดอกนี้ครับผมพี่น้อง
นี่นี่เป็นเฮ็ดถึงเขาอยู่
เพิ่งเขาดอกนี้บ่าวบอย เอามีดปาดออกครับ นะครับอีกดอกนึงครับ เห็ดหน้าเขียวครับตัวนี้ ครับ อีกหนึ่งดอกครับ อืม ปาดขาหักจ่อย ดอกนึงครับ เห็ดเพิงครับเห็ดเพิงเขาดงครับ พี่น้องครับผม เพิ่นค่างาใหม่ทับหัวเพิ่นไว้ครับ ดอกนึงครับ ครับผมพี่น้อง ครับผม เก็บ เก็บเลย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  ป๊าด
ดอกว่าให้เป็นไรก็ร้อง
กำลังงามเลยทำนี่เนาะ โอ้ดอกนี้ให้งาม
ตัวนี้งาม
โอ้หนาดีพุ่นดอกนึงทั้งเทิงพุ่น
ใส่
พุ่นพุ่น พุ่น พุ่นที่สีขึ้นไปเอา
นี่โอ้กำลัง
กำลังตุ่มแล้วเอาตัวนั้นก่อน พุ่น
ใส่
นั่นอยู่เงาไหมอ่ะโอ้ย
โอ้ยตา ตาฟางเลย ตาฟางทำไมมันเหี่ยว
นี่แล้วเอาตูมมันน่ะไม่ยังกินแซ่บ <laughs> ดอกนึงครับ พี่สีเก็บเอาเก็บเอาบ่าวบอยเพิ่งเห็นครับผม ครับ ตาบดี <laughs> ดอกนึงครับ ครับผม ดอกนี้ครับพี่สียัง ความไวเลยนะ ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งครับ ครับ โอ้พอเห็นละโงกอีกแล้วครับ ดอกที่สามแล้วครับผมเห็นละโงกครับ ดอกสวยๆ พี่น้องมาครับหนึ่งดอกครับ หนึ่งดอกสองดอก สามดอกสี่ดอก ห้าดอกหกดอก เจ็ดดอก โอ้ย เก็บน้ำกันครับ อยู่นี่เจ็ดดอกพี่สี อยู่นี่เจ็ดดอก นี่ครับดอกที่สองครับ ดอกที่สามครับ เห็ดก่อแดงหลวงใหญ่ด้วยครับผมพี่น้องคุณนะครับ ดอกที่สี่ครับพี่น้อง โอ้ย อันนี้ดอกที่ห้าครับ อุ้ย ดอกที่หกครับพี่น้อง ดอกที่หกดอกที่หกครับ ดอกที่เจ็ด ดอกที่เจ็ดครับผมพี่น้อง ป้าดอกที่เจ็ดดอกงามๆครับ ดอกที่แปดครับผมพี่น้องนี่ โอ้โห มองเดียวได้แปดดอกครับผมพี่น้อง
สุกมันบ่
โชคมันโชคมัน <laughs> โชคมันแล้วพี่สี ได้แปดดอกครับมองเดียวครับ เห็ดไข่เขียวครับ ครับผม ดอกหนึ่งครับผม โอ้ดอกนี้เหี่ยวเหี่ยวเหี่ยวครับดอกนี้เอาดอกไม้ครับ ดอกนี้พอดีครับผม ป้าพี่น้องโศกหมานอีกแล้วครับเบิ้งเห็ดละโงกครับผมพี่น้อง ปืด เห็ดละโงกเห็ดละโงกครับ เบิ้งนะครับผม ห้าดอกครับเบิ้งนี้ครับ มันนี่บ่บอยที่ ปาดก่อนครับผมพี่น้องมาเบิ้งน้ำกันครับ นี่ดอกแรกครับดอกแรก ดอกแรกครับดอกแรกดอกสอง โอ้ ได้กินแกงเห็ดละโงกแล้วครับ บ่ได้เอาขากล้องมานำครับพี่น้องลืมขออนุญาตบาดคำหลายๆด้วยครับ เมื่อนึงถือเอาครับ ฟ้าวหลายพี่น้อง ได้ห้าดอกครับผมพี่น้อง ห้าดอกสวยๆครับ โอ้ยห้าดอกห้าดอกงามๆครับผมพี่น้องครับ กินแกงเห็ดน้ำกันเด้อครับพี่น้องครับ เห็ดผึ่งสาดครับผมพี่น้อง ปาดเอาเทิงๆเลยครับเห็ดผึ่งสาด นี่ดอกเหลืองๆครับ โอ้เห็ดผึ่งสาดออกแล้วครับผมพี่น้องครับ คุณครับผม นี่เห็ดผึ้งสาดดอกนึงครับ หักเอาเลย ครับ ครับดอกนึงครับ หักเอาเลยครับผมพี่น้อง กำลังพอดีแซ่บ ครับผม นี่ครับดอกนึงครับ ดอกที่ซีครับผม ซ่อมดอกพอดีครับขาเพิ่นยาวครับเพิ่นอยู่ใต้ใบไม้ห่มเพิ่นหนาครับผม โอ้พี่น้องมึงดอกนี้ครับ เนาะอันเห็ดเพิงซาดดงสู้รูปลายเด้ นี่ครับผม ไอ้บ้าบอมาเก็บเห็ดอยู่ดงบ้านหนองเม็กนะครับผมพี่น้องครับตำบลหนองสร้างไงครับ อำเภอม่วงสามสิบครับผม มื่อนี้บ้าบอยพาพี่น้องเก็บเห็ดเร็วเติบอยู่ด้วยครับผม เก็บเห็ดได้หลายเติบอยู่ครับมื่อนี้ครับ พอได้เห็นพอได้เก็บอยู่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปเลาะเบิ้งกันอีกเรื่อยๆครับผมพี่น้องครับ น้องเมฆน้องไอตัวครับตัวว่าสิมาบ่มาจอยพี่น้องมิจิลี มากับพี่สีครับมื้อนี้ น้องไอไปก้อนไปก้อนไปก้อนน้ำก้นไปเพิ่น เพิ่นไปอักเอาเห็ดทั้งไหนบ่ครับผมพี่น้อง เดี๋ยวไปลุ้นน้ำกันอีกครับกับบ้าบอยครับ เพิ่งดอกหนึงครับ ครับผม บ่บอยพอเห็ดกอดอกหนึงครับ อุ้ยดอกแดงๆครับ ดอกแดงๆ มันครับดอกนี้งามงามครับผม เห็นหรือเปล่าพี่สี อุ้ยตุปุอยู่ครับผมพี่น้องพี่สีกับพ่อครับบ้าบอยพ่ออีกแล้วครับอู้
ที่ใส่ไปต่ออยู่
แมนแมนอันมันยังอยู่ใต้ใบตองอยู่พี่สี ขอบคุณนะครับผมพี่น้องครับ ดอกสีสวยครับนี่ครับบ่าวบอยเห็นเห็ดกอใหญ่อีกแล้วครับ อู้ดอกแบบงามแบบสวยเลยครับผม อุ้ยดอกนี้ครับผมพี่น้องครับ แกงหวานหวานแซ่บๆมากินข้าวแลงน้ำบ่าวบอยเด้อครับ พออีกแล้วครับพี่น้องครับ ดอกสีสวยครับ งานพี่สีก็พอแล้วครับนั่นนะพี่สีตัดเอาเลย พอดอกหนึงครับเห็นกอแดงไงครับ นี่โอ้ดอกกำลังกินแสบ มุมลึดเลย นี่ครับผมเห็นอีกแล้วครับพี่น้อง ครับเห็นอีกแล้วครับผมพี่น้องครับอุ้ยดอกกำลังงามๆพี่น้อง อู้ เห็ดกอใหญ่ครับ เอ้ยเคลียร์ออกไว้ให้บ้าบอย่างดีครับพี่สี
หน่อยพูด
อุ้ย
แนมบ่เห็น
อู้พี่น้องครับเห็ดเผิ่งไข่ออกแล้วครับ
อุ้ย
อุ้ย
สองสามอัน
เอาสองอันก็พอแล้วครับผมพี่น้องสองเว้ยเอาอันเดียวพอครับ
อันนี้มันเป็นเห็ดผึ้งหยังค่ะ
เผิ่งไข่นี่เอาไว้ด้วยครับผมพี่น้องแซ่บแซ่บครับหวานหวาน คนไอ้มาเด้อ เห็ดละโงก <laughs> บานเพอเวอร์ เอ้ยบานเพอเวอร์ ขอบคุณนะครับ
สองดอก
ขอบพระท่านได้หาขอบพระท่านได้หา <laughs> ขอบพระท่านได้หาพี่สีขอบพระท่านได้หาเห็นสองดอกนี้ครับผมพี่น้อง บุ้ยเบิ่งเห็นละโงกพี่น้อง
ทำมากมันระบาด
คุณนะครับคำมาละบานเพอเวอร์ครับผม ตัดเอาน้ำกันครับ
ขายในอย่างสีหา
อุ้ย แมนอยู่ขายาวๆแบบนี้เนาะ
อันนี้ถึงตองอี
อืม
นั่นแหละสีก็เดียวกันกับอันนั้น
ดอกงามๆครับพี่น้องครับ โอ้ย เร็ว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  เร็ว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  พี่สีเห็นเห็ดกอใหญ่
ยังคือดอกใหญ่เลย
โอ้เห็ดกอใหญ่ปลาสามดอกสี่ดอกจูพี่สีพี่สี
ว่ามันเกือบเหยียบไปแล้ว
โอ้ยพี่พี่ห้าดอกเอาเอาเก็บเก็บเก็บ ปาด
คือมาสูงมันยามค่ำเนาะยามสีเมื่อวันนี้
โอ้ยดอกที่สองครับ
ดู
หมานทุกคนครับผมพี่น้องโอ้ยโศกหมานครับ พี่อีกสองดอกหนึ่งโอ้ย
ดอกเพชรจะเต็มกระตาไป
ดอกอันเห็ดกอนี่มันแสบเนาะเจ้าเคยกินเบิ่งบ่
แม่ เฮ้ย
แสบแห้ง
เอาอุ้ยตัวนี้ คือหัก
ตูมเลยบ่
อย่าสงสัยงานสีมัน
แม่นเขายางพามันที่บ่หัน มันสองดอกหนึ่ง ดอกแบบงาม
บานแล้วเนาะ
บานแต่มันก็แข็งอยู่
แข็งเนาะ
แข็งแล้วมันก็บ่ได้เท่าน่ะนะ ซ่อมดอกมันไอ้ใต้อันนั้นมันใต้ อันนี้มันก็ยังแข็งแข็งงามๆอยู่ ขอบคุณนะครับได้เห็ดหลายครับผมมื้อนี้ครับ
หลอกตาหลอก หลอกตาคุณ
ได้อีกแล้วครับผมพี่น้อง <laughs> ได้ดอกงามกว่าเก่า ครับบ่าวบอยมาพอเห็ดเผิ่งเขาครับพี่น้องครับ
โอ้มีเด็ดดอก
เห็นแล้วบ่พี่สี
นี่ดอกเดียวมันเขาดงนี่ดาดงน้องห่างจะเป็นจังสีล่ะ
แมนแมน
สีนี่ขากับขาวกิ๊บเลย นี่เป็นเขาดงน้องห่างจะเป็นสีนี่
แมนแมนแมนอันดงน้องห้างเป็นสีเดียวกันเลย พี่น้องครับ
สีมันเขาจะ
อ๋อ ดอกงามงามครับผม โอ้ยพี่น้องเห็นอีกแล้วครับ
เอานะที่อยู่ไกลอ้วนอยู่เดี๋ยว
อุ้ยโอ้พี่สีเก็บเอาเก็บเอาบุ้ย ขอบคุณนะครับ
นี่บ่
แมน
โอ้
หยิบเอาหยิบเอา
มันหน่อยเห็นปะนี้
หยิบเอา เติมน้ำเติมตอน
โอ้
<laughs> เอา อันนี้เอาให้พี่สีครับเพื่อนจะไปเติมน้ำเติมเติมตอนครับ ดอกดอกแบบงามเลยเนาะ
จะดอกนี้ฮะ
ดอกงามๆนุ่มๆเลย
แข็ง
บูดุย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  ดุยดุยดุย เอาเอาเก็บเอา
ล้ม
ดอกงามๆ
ล้มแรงเลย
ครับผมพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวบอแล้วก็พี่สี เบิ่งครับผมได้เห็ดผู้ละเกือบเต็มตาครับผมพี่น้อง เก็บยางมันเลยครับผมมื้อนี้ครับ นี่กระตาบ่าวบอยครับนี่กระตาพี่สีครับได้กันทุกคนเลยครับผม ขอบคุณสำหรับการติดตามครับ แม่ๆหากรับชมคลิปแล้วเป็นกำลังใจให้ลูกให้หลานนะครับอย่าลืมกดติดตามไว้เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆของลูกของหลานนะครับ บ่าวบอยดินดินถิ่นอีสานห้อยดินถิ่นอีสานแล้วก็สามเมฆอีสานพะเลาะครับกระท่อมหน่อยสามลังฝากตอนพี่น้องไว้ วิถีชีวิตคนอีสานบ้านเฮาแบบนี้ครับผม สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็เอาไว้ซึ่งมีสกอนครับพบกันคลิปหน้าให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งครับร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงสุขคนด้วยครับผมสวัสดีครับ